สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน ค่ะวันนี้เป็นวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็คงจะได้รับกันทุกคนแล้วนะคะสำหรับหวยซองนะคะ นะคะคนที่สาวดำไม่ได้ส่งรายท่านโทรเข้ามาสาวดำก็ให้ไปตามเบอร์โทรที่ท่านให้เอาไว้นะคะ เบอร์โทรที่ท่านให้เอาไว้ วันนี้รู้สึกว่าจะมีมาแค่ สามสี่ คนนะคะก็แสดงว่าได้รับกันหมดทุกคนแล้วเนาะ ค่ะแฟนคลับที่รักจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะจงใช้สติ ปัญญาสติใช้ใช้สติปัญญาของเราที่ มีอยู่นะคะ นะคะอย่าไปทุ่มเทอะไรมากนะคะไม่ใช่ว่า มัน ไม่ใช่ว่า เราเราต้องคิดอีกในแง่หนึ่งนะคะว่า ไม่มีใครที่จะสามารถล่วงรู้ได้นะคะว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะ ท่านก็อย่าไปทุ่มเท ให้มากมายก่ายกองเอาเป็นนั้นว่าสมมุติว่าถ้ามันไม่ถูกไม่ไม่ไม่ไอ้ที่สาวดำพูดไม่ใช่ว่าแต่หวยซองนะ หวยไหนก็แล้วแต่ หวยที่ท่านนำมาจากสำนักไหนเอาจาก ที่ไหนมาก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นการชื่นชอบแบบ เราชื่นชอบด้วยใจศรัทธานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อเราซื้อเราก็ศรัทธา เราศรัทธาก็หมายความว่าเราชอบหวยอ่ะเราอยากซื้อหวยอ่ะ นะคะหาซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเอาไว้นะคะลอตเตอรี่น่ะนะคะ สาวดำย้ำนักหนานะคะอาจจะเป็นท่านก็ได้ที่ได้รับ รางวัลที่หนึ่งหรือว่าได้เป็นเศรษฐีวันนี้ เพราะว่าปกติก็จะมีทุกวันที่สิบหกและมีทุกวันที่หนึ่ง นะคะทุกวันที่หนึ่งทุกวันที่สิบหกจะต้องมีเศรษฐีคนใหม่ขึ้นมา อ่านะคะงวดละสิบคนห้าคนหกคนหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นสาวดำก็อยากจะเตือนสติแฟนคลับนะคะ ว่า อย่าทุ่มเทเอาเป็นนั้นว่าถ้าทุ่มเทไปแล้วเราไม่ถูกเราเดือดร้อนเนี่ยอย่าไปทำอย่างนั้นนะคะ เราเอาที่ว่าสมมุติว่าถ้ามันไม่ถูกเนี่ยเราก็ไม่เดือดร้อน นะคะสมมุติว่าถ้ามันถูกก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของเราได้แค่นั้น และเราก็จะได้ไปอีกเรื่อยๆนะคะ อ่าบางท่านนี่โอ้โหแบบชอบโอ้ยชอบตัวนี้มากทุ่มเทเลยค่ะ ทุ่มเทเลยกะว่า กะว่าจะเอาอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่นะคะจะเอาอย่างเดียวแล้วถ้าก็มันไม่เข้ามันหงายเงิบเลยนะคะ หงายเงิบเดียงงาบเลย <laughs> เอาเอาเอาว่าได้จังไดล่ะหงายเงิบเดียงงาบมาซะนะ <laughs> โอ้ยนั่งกระไดก็คือว่าไปเป็นแต่ละเงี้ยเอาก็ไปเองนี่แหละมันไปเองนั่งบ่ นั่งบ่ได้ไปคิดไว้ว่าสิว่าไปได้เด้อมันไปเองแล้วจ้ะท่านผู้ชม ถ้ามันบ่ถือระวังสิหงายเงือบเดียงงาบเด้อว่าซั่น <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> สร้างว่าแต่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแฟนคลับที่ให้กำลังใจสาวดำนะคะไม่มีใครนะคะที่จะถูกเสมอไปไม่มีใครที่จะผิดเสมอไปนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะการความคิดความคิดความอ่านความ คือคือมันคล้ายๆกับว่าอะไรล่ะคิดไม่ทันอะไรประมาณนี้มันก็มีเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ ก็ขอขอบคุณแฟนคลับมากๆที่ ให้กำลังใจสาวดำนะคะคนเรามารไม่มีบารมีไม่เกิดนะคะ มารไม่มีบารมีไม่เกิดอันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ นะคะแฟนคลับที่รักจ๋าวันนี้ทุกๆท่านอาจจะได้เฮกันเสียงดังๆนะคะ นะคะอาจจะได้เฮกันเสียงดังๆนะคะ สาวดำก็ลุยนะคะ ทั้งลุยทั้งสมบุกสมบันนะคะ อ่านะคะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะขอให้ท่านมีโชคมีลาภนะคะสาวดำมาพูดวันนี้ก็จะมาบอกเมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้สาวดำไปหาปู่องค์อาจนะคะฝนตกทั้งคืนแล้วตกอย่างแรงเลยค่ะที่บ้านนะคะ แล้วก็เมื่อเช้านี้สาวดำก็ไปหาปู่องค์อาจย่าดอกไม้ไปจุด ธูป อ่าบอกท่านแล้วก็ไปเอ่อไปเอ่อซื้อหมากพลูไปถวาย ปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะจุดธูปให้ท่านเรียบร้อยแล้ว นะคะสาวดำก็เอาลงช่องสาวดำพารวยไปอันนี้เป็นช่องดำมหาเสน่ห์ channel แต่ก็จะบอกเลขเหมือนกันนะคะ เลขขอที่เอ่อ ขอที่จอมปลวกนะคะ จอมปลวกที่อยู่ใกล้ๆกับย่าองค์อาจเอ้ยปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ นะคะเอาแป้งไปลูบขอ ซึ่งฝนตกทั้งคืนเลยค่ะเมื่อคืนนี้ เอ่อสายสสว่างมาก็หายนะคะให้ให้น้องหนามเตยเอาแป้งไปลูบแล้วก็ขอนะคะ น้องหนามเตยไปลูบได้เจ็ดสองห้า สาวดำไปลูบนะคะเห็นชัดเจนมากนะคะเห็นสามสอง แล้วก็มาทางนี้เป็นตรงมาก็เป็นสามห้า อยู่ตรงกลางก็เป็นสามหกนะคะแฟนคลับจ๋าแฟนคลับดูนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะต่างคนต่างเห็นไม่เหมือนกันแต่สาวดำเห็นชัดเจนแล้วค่ะสาม สามสองสามสี่สามห้าสามหกเนี่ยมันมันมันอยู่ในจุ้มเดียวกันนะคะโอ้ยมันอยู่ในจุ้มเลย <laughs> สิ่งให้นั่งว่าจังไหน มันอยู่ใน อ่าเขาพูดเขาพูดภาษาปากกลางเนาะ มันอยู่หมองเดียวกันนั่นแหละค่ะมันอยู่อ่ะคือเลขสามตัวใหญ่มากค่ะแล้วก็เลขสองอยู่ท้าย ส่วนเลขสามผัดตรงลงมานะคะเลขหกผัดอยู่ตรงใกล้ๆกับเลขห้านั่นแม่นางก็เลยตีเป็น แต่ว่าถ้าให้นางเลี้ยงมันตามที่นางเห็นก็เป็นสามสอง นะคะสามสามหกสามห้า เออเพราะว่าสิสิเฮ็ดเป็นแถวเดียวกับบ่ได้เพราะว่าเราเราเป็นเลขสามตัวใหญ่ใหญ่ๆ มาทางซ้ายมือนางนี่ก็จะเป็น เป็นอย่างเนาะเลขสองตัวน้อยๆแล้วก็ ยาวลงมาอีกก็เป็นเลขเอ่อหก แล้วเป็นเลขหางสินะนั่นก็เรียกว่าเป็นจุ้มเดียวกัน <laughs> มันอยู่ที่จุ้มเดียวกันว่าท่านเอาค่ะ <laughs> นั่นก็เลยว่าเอาบอกแฟนคลับกันนะหาเพิ่นมีโชคมีลาภผู้ใดเห็นตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมอยู่ช่องไอ้สาวดำพารวยพอดีนั่งถือโทรศัพท์เครื่องนั้นไปมื้อเช้านี้จ้ะ น้องน้ำเตยก็ได้เจ็ดเจ็ดสามอยู่ป่าผักบุ้งเด้อค่ะ อ่าอ่าปู่องค์อาจให้ อิหยังล่ะ ปู่องค์อาจ มาบอกยายเจียงอิหยังล่ะ สี่สี่สามหกค่ะสี่สามหกค่ะอุ้ย เมื่อเช้านี่นั่งไปขออยู่จอมปลวกพอได้สาม มีสามมีสองมีสี่มีห้าไหม จักว่าสิตีเป็นตัวใดเด้อค่ะเด้อเบิ่งเอาในหันนะจ้า ค่ะขอให้ทุกทุกท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อแฟนคลับมื้อนี้เนาะบ้านนี้ หวยเอ่อหวยได้มาจากทั่วทั่วสารทิศเนาะนั่งได้ที่เนิน สี่ร้อยสามสามห้า ได้กับเจ้าแม่ อ่าตะเคียนทองก็คือสามสามเจ็ด นะคะ แล้วก็หวย หวยน้องปานีโอ้นั่งจำบ่ได้ละค่ะสิบหาง นะคะ จำได้แต่ของนางค่ะจากของนางเนี่ยแหละนางเฮ็ดสูตรของนางเองเนี่ย งวดที่แล้วของนางกับเขาได้ค่ะแต่ว่ามันหนึ่งเขาโตดมันหนึ่งหลายตัวมันสิบตัวค่ะ สิบตัวเจ้าโอ้ยเบิ่ง จำได้สามสี่ตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็มีหวยร้านส้มตำแม่หมูตกครกก็คือวิ่งหาวิ่งซี่ค่ะท่านผู้ชม เนาะค่ะเนาะเบิ่งเอาในคลิปโลดจ้ะท่านผู้ชม จ้ะ ผู้ใดมักวิ่งก็วิ่งเอาเนาะค่ะเนาะโอ้ยแต่ว่านั่งมักเลขสามแห้งเพราะว่ามันโตใหญ่เมืองเกิงเลยอ่าอยู่อันจอมปลวกแม่ค่ะ อันสิใส่มันสี โอ้ยใหญ่เจียงอันปู่องอาจบอกว่าอันมาเข้าฝันใหญ่เจียง ปู่องอาจแล้วก็คนน่ะเมื่องวดที่แล้วเนาะเราไปให้น้องบอลเขียนให้น้องบอล สี่สองห้าว่าซั่นบัดนี้อันปู่องอาจก็เราให้ยังจำบ่ได้เรื่องงวดที่แล้วนะ บัดนี้ งวดนี้เพิ่นให้สี่สามหกท่านผู้ชมปู่องอาจจะมาบอกใหญ่เจียงอาจจะท่านผู้ชม เนาะค่ะเนาะขอทุกๆท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อ อืมบ่ว่าสิหวยซองหรือบ่ซองล่ะก็ขอให้ทุกๆท่านถูกกันแล้วกันค่ะเนาะ เออผู้ใดบ่ได้หวยซองไปก็ เบิ่งก็มันบ่แน่นอนหรอกหวยซองเพิ่นก็บ่ได้การันตีมามาสิว่าสิต้องเข้าเด้อค่ะเด้อ ทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นบ่ได้บอกว่าโอ้ต้องเข้าต้องถูกต้องเข้าต้องถูกบ่เพิ่นบ่ได้ว่าจักคำเด้อจ้ะเด้อ แต่สำหรับตัวสาวดำพารวยนางสิคันบ่ถืองวดนี้นางนำอีกงวดนึงค่ะเป็นสามงวดตามสัจจะ ถ้าสามงวดนี้บ่เข้าก็โอเคเป็นอันว่า อาจารย์นี่บ่เฮาก็บ่บ่บ่สนใจอีกแล้วบ่นำอีกแล้วสินะค่ะใจนางเป็นแบบนั้นค่ะท่านผู้ชม ใจนางเป็นแบบนั้นเนาะค่ะเนาะเฮาขอกันฟังสู้กันฟังตามเรื่องจริงเนาะ อ่าเฮา นางโดยเฉพาะตัวนางสาวดำพารวยคือจังใดก็ว่าจังซั่นเด้ค่ะเป็นคนเว้าตรงๆเนาะค่ะเนาะ นางสิตามอีกงวดนึงถ้าบ่เข้าอีกงวดนึงก็โอเคนางก็เซาเลย บ่ตามค่ะท่านผู้ชมแต่ถ้าเข้าอีกถ้างวดนี้หวยซองเข้านางก็สิตามอีกท่านผู้ชม ก็จังว่ากันไหมเนาะค่ะเนาะ อืมกันงวดนี้เขาเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ เขาต้อง ใส่สติปัญญาของเราเองนะคะเด้อท่านผู้ชม ตอนนี้เพิ่นว่านางสาวดำซื้อหยังแน่นอว่าซั่น ก็จักแล้วจ้ะ นางก็ต้องไปซื้อก้อนล่ะเดี๋ยวซื้อแล้วสิบอกกันว่านางซื้อหยังแน่นางก็บ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังคือกันเพราะว่า เลขก็มาทั่วสารทิศเอาโลด โอ้ย อันดังก็ดังคักดังแน่ละดังดังทุกตอนน่ะนางก็เลยงง เมื่อเช้านี่ <laughs> นางไปอัน อ่า ออกไปตลาดตะเช้านั่งไปซื้อเอาอีหยังเนาะมื้อเช้านี่เนาะ ค่ะ ป่านนี้อันเพิ่นก็จุ่มกันเว้ากัน ผู้นั้นก็ว่าหวยเลขนั่นดังผู้นี้ก็ว่าเลขนี้ดังเอาไปมาลอตเตอรี่ขายดีขนาดเลยค่ะท่านผู้ชม อ่าเลข เลขน้องชมพู่ก็จักว่าจักโตเลขหลวงพ่ออันอัน เดือนชัยก็จักว่าจักโต <laughs> โอ้ยเนาะแล้วแต่ดวงบุญพระวาสนาทุกคนเด้อค่ะเด้อ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะแนวมักเนาะของมักของมักมักไผมักมันค่ะ ชอบใครชอบมันนะคะแฟนคลับที่รักจ๋าแต่ว่านางนางบอกได้คำเดียวว่านางซื้อเฉพาะหวยซองค่ะ อ่าถือกะ ดีบ่ถือกะบ่เป็นหยังค่ะเพอนางเป็นคน ตรงชิ้นค่ะ คันนางมั่นมั่นใจในตัวเพิ่นศรัทธาในตัวเพิ่นนางก็ซื้อ ซื้อหวยซองอย่างเดียวค่ะ บอกตามตรงเลยว่านางซื้อเฉพาะเลขซอง อ่าคันถือก็ถือนำกันหมดทุกคนน่ะกับแฟนคลับ ผู้ที่ได้หวยซองไป เนาะค่ะเนาะคันบ่ถือก็บ่ถือมันนำกันค่ะนางสิเป็นแบบนั้นค่ะ ตัวอื่นนางบ่มีซื้อเด้อค่ะเด้อบ่มีซื้อ หาซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้ตั้งแต่อันนี้ล่ะจ้ะ หวยซองนี่ล่ะเอาถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไปจักงวดเมื่อกี้ที่ผ่านมาเนาะบ่เข้า บ่เข้านั่งก็บ่ได้เป็นหยังเพราะนางตั้งใจไว้แล้วว่านางเป็นคนแบบนี้ว่าถ้านางมักมักแล้ว อ่า มักแล้วเฮาเฮามักมันบ่ล่ะเฮามักเฮาศรัทธาเฮาจังค่อยซื้อใช่ไหมคะ สาวดำก็เหมือนกันนะคะชอบ มั่นใจ มั่นใจในหวยซองเนี่ยเพราะมันเข้ามาตั้งไม่รู้ไปกี่สิบงวดแล้วมันมีหลักฐานหมดนั่งก็เลยมั่นใจพอมั่นใจเอามาเอาไม่เข้านั่งบ่ว่าหยังแต่ว่านั่งตั้งสัจจะไว้แล้วว่านั่งสิตามสามงวด แต่สามงวดบ่เข้านั่งก็เศร้าตามก็เท่านั้นเองค่ะเขาก็ต้องตั้งสัจจะและให้สัจจะกับตัวเจ้าของพร้อม นางบ่ซื้อตัวอื่นนะคะนางซื้อเฉพาะเลขซองนี่ล่ะ อยากรู้ว่าเอา สิเข้าบ่เนี่ยเอานางสินำสามงวดถ้าสามงวดนี่บ่เข้าก็แสดงว่าบ่เข้าเลยบัดนี้เฮาก็บ่ต้องซื้อบ่ต้องนำถ้ามันเข้าเฮาก็นำต่อจังซี่แต่เท่านั้นแหละค่ะนางเป็นคนเว้าถึงตัวนางเด้นี่ นางเป็นคนชัดเจนค่ะ เป็นคนชัดเจนเหรอแล้วตั้งสัจจะให้กับตัวเจ้าของบ่ได้ตั้งให้กับคนอื่นค่ะนางตั้งให้กับตัวเจ้าของแต่แต่มื้อแรกตัดสินใจว่า สินำหวยซองสามงวด ถ้าถืกนางสินำไปเรื่อยๆถ้าบ่ถืกก็นำสามงวดแล้วนางก็บ่นำอีก ค่ะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของลอตเตอรี่น่ะนางหาซื้อไว้ โอ้ยบ่แม่นน้อยๆค่ะนางก็ซื้อไว้ประมาณ ประมาณร้อยใบอะจ้ะ อ่า สามใบแน่ไปกลับก็เป็นหกใบจังซี่นะค่ะ เราไปกลับไปกลับนี่ จักโตล่ะที่มันเป็นหวยซองอะ <laughs> นางก็เอาหมดเลย <laughs> เพราะว่านางเป็นคนจังซั่นค่ะเป็นคนที่ว่าจิตใจเด็ดขาด จิตใจตัดสินใจแล้ว ก็คือตัดสินใจเลยนางน่ะโอเค ว่าสินำละจะก็นำสามงวด อืม ครบสามงวดบ่เขาจักเทื่อนั่นก็เศร้านำก็เท่านั้นเองค่ะ บ่ได้บ่มีผู้ใดมาสั่ง เฮาได้เฮาต้องสั่งเจ้าของเองค่ะเฮาต้องเอาชนะใจเจ้าของได้ก่อนก่อนที่สิเอาชนะใจคนอื่นนะคะเด้อ เพราะว่าเฮาสิตั้งสัจจะหยัง เฮาเฮ็ดสัญญากับเจ้าของเลยสัญญากับเจ้าของนี่สำคัญที่สุดถ้าสัญญากับเจ้าของบ่ได้อย่าไปสัญญากับคนอื่นค่ะบ่มีได้แน่นอนค่ะ เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะเออนางก็สิ ไปก็สิไปหาแต่อันนี้ล่ะก็บอกตามตรงนะบอกอ้อมความบ่เป็นน่ะเนาะ อืม ลอตเตอรี่นางเอาหมดแหละทั้งไปทั้งกลับเลยลอตเตอรี่ของหวยซอง <laughs> เอาหมดค่ะ เอาหมดเลยค่ะ นี่ละหมองใดมีหมองใบหนึ่งสองใบสามใบว่าตอนนางเห็นนางก็เอาหมดค่ะคือถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไปโอเคท่านผู้ชม แล้วก็เนาะบอกไปแล้วเนาะเออเขาก็เว้าคุยกันเนาะพี่น้องเนาะเขาเป็นพี่เป็นน้องกันก็คุยกัน อ่านั่งแฟนคลับคนถามมาว่าจังซี่นางก็ตอบเนาะว่าบ่เป็นหยังค่ะ สาวดำเป็นเว้าถึงนิสัยสาวดำเป็นจังซี่ค่ะคำไหนคำนั้น เว้าแล้วจบเลยคำเดียวรู้เรื่องจังซี่นะนางนะคะ สำบายใจ ถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไปอืมเฮาตัดสินใจแล้วเฮามักแล้วเฮาศรัทธาในหวยซองแล้วศรัทธาสิมีตั้งสัจจะไว้สามงวดคันบ่ถือนั่นก็เลิกเศร้าถ้าถือก็สินำต่อหาซื้อต่อ เนาะค่ะเนาะถ้าบ่ถือก็สามงวดจบอ่าถ้าถือก็นำต่อ แล้วตัวอื่นนั่งก็บ่ซื้อก็นั่งซื้อเฉพาะอันนี้แหละไอ้ที่นั่งศรัทธาแล้วก็มั่นใจนั่งก็ว่าเท่านั้นแหละค่ะ อืมร้อยสองร้อยก็ว่ากันไปก็เท่านั้นแหละค่ะซื้อ หมายความว่าเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าลอตเตอรี่โอ้ยมักแท้ๆ <laughs> ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะจ้า